โลกสอง อีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมมีผลแดงมาด้วยสองผล ผมมีผลคิซึเนะและผมก็ไปเทรด ผมสุ่มได้ผลแมมมอส เฮ้ย ผมโคตรอึ้งดวงผมมันจะดีไปไหนอะ ไอสูงเนี่ย ไอขี้ก้างเนี่ย เรียกว่าโคตรโหด ลาดผมตึงนะ ถึงจะเวลไม่ตันอะผลตึงๆ เยอะอยู่ สไปเดอร์ก็มี ยกเว้นทุกผล มาผมจะมาสุ่มอีก ดวงจะดีไหม เดี๋ยว เชี่ย ผลโคตรโสกัง ทุกคนผลโสกังจัด มันคุ้มกับตังไหม ทุกคนครับมันคุ้มกับตังไหมครับ ช่วยบอกผมที เทรดผลเทรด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  เทรดเทรด เทรดเทรด อาช้าง เพน เดี๋ยว รอก่อนรอก่อนรอก่อน เอาผลที่เราไม่ชอบละกัน อ่ะ เอาไหม สไปเดอร์ เอาไหม สไปเดอร์ก็ดีนะ ทำตื่นดีด้วย โอ้ ไม่เอาเพนอ่ะ อยากได้เพน เฮ้ย เจอแต่คนเวลตันครับ เทเทเทมาเทมาเทครับ มาเทมาเทเทเท เอาผลอะไรวะ เอา เฮ้ย อะ ชาโดพาวไม่เอา ชาโดกับพาวมันไม่ดีอ่ะ ทุกคนรู้ไหมชาโดกับพาวมันไม่ดี สายฟ้า เอาไหม เถียนไหม เอาอยากได้พาว ไปกูได้เพลแล้วเว้ย นี่กระโดดดึงดังดึงดังเขาอยากได้สายฟ้า ผมก็รอโรงงานเกิดอะ เทรด สไปเดอร์ ใครก็ได้มา trade ที trade ที trade เออมา trade มา trade มา trade เร็วมา trade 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 เนี่ย มา trade มา trade เนี่ย เว้ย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 ไอ้นี่มา trade มา trade เอาผลอะไร เฮ้ย เชี่ย เชี่ย อันนี้โหดกว่าชาโด มันโหดกว่าชาโด มันโหดกว่าชาโดครับ ใครรู้ว่าผลอะไรโหดกว่า ระหว่างกาวิตี้กับชาโด มาดูกันครับ ผลอะไรโหดกว่า ผมไม่กินนะครับ ผมไม่กิน เก็บไว้ อู้ผมได้ผลแดง trade อีก trade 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 มา trade หนีมา trade สู้มา trade หนีมา trade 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 ผมไม่เสียดายผลเลย trade อีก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  กาวิตี้ trade กับเพเลนโคตรคุ้ม ไม่ดิ ชาโด ผมก็จะกลับไปฟาร์มนะฮะ ผมกากแต่กากใจเถอะ กดไลค์กดแชร์หน่อย กดไลค์กดติดตามหน่อย มันไม่ค่อยมีใครกดไลค์กดติดตามผมอะ กว่าจะทำได้นะทุกคนผมขอร้อง ก็เถอะ นะ กว่าจะทำได้อะ ผมดูช่องพี่แอคจิตนะครับ มีมเกย์ของพี่ แอคจิตโคตรมัน เชี่ยเชี่ยเชี่ยเกือบตายเกือบตายอู้ พระตื่นพระตื่น เชี่ย พระตื่น จะทำแสงตื่นนะอยากทำแสงตื่น
กดเลยนะตัวที่11
แล้วก็ตัวที่12
โอ้ยมันเกิดจังวะ
ก็
โคตรเกลือ ว่าไม่ถึงแน่เลยเนี่ย ไม่ได้พวกผมเป็นคนชิวๆเจอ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 
ครับผม23
ให้ถึงก่อนเลยโอ้ยหมดไป14นะครับไปดีกว่าแน่นอนเจมส์420,000เองเนี่ยโอ้กากเลยผม
ผลไทยนะครับ250,000
ของกากมากเราจะกี่ล้านนะเจมส์2-3 ล้านเนี่ยตั้ง100 ล้านนะเพื่อนได้ปะวะ สัก10 ล้านได้ปะวะ
ผมรอโรงงาน
ผมได้ไหม6 ล้านเนี่ยโอ้โห เกม โอ้ยหมดแสง เท่าไหร่อ่ะ650,000ถึงของราคา180,000เองกันเงินเท่าไหร่อ่ะเงิน6 ล้านอ่ะเงินเยอะกูก็ล่ะเงินเท่าไหร่ โอ้ย
200,000
โอ้200,000เจ็ดเมน
ผมไม่ได้ไกล ที่จริงผลแสงคือผลลูกรักอ่ะ ผลลูกรัก ผมชอบผลแสงอ่ะ มันสว่างจ้า เท่ด้วย skill อ่ะ ดูดีๆนะครับทุกคน skill นี้ เนี่ยทำเท่มาก ทำ skill stun อยู่กับที่ได้ด้วย
เอามาสิ มาระดับมันกลุ่มเลย แล้วแต่นะมาดิโอ้ประมาณแสน
ในตัวผมก็มีแสงนะครับ อยู่ในการเทรดผมสุ่มได้คิสเนะ แทนที่ผมจะกินอะแต่ผมไม่กิน เทรดได้ผลดีๆ
ไม่ ไม่
แล้วก็
ผลแดงของผมโคตรน้อยอะแต่น้อยใจเธอ เจ็บจี๊ด
เออ ก็ มันหน้าปากเลยเจม ตัวไหนมีแสงให้ต้องมีนะ เฮ้มาจีเจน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  อย่าได้ใจไปเกมอย่าได้ใจไปอย่าได้ใจไปผมไม่ได้ เออเจมส์กูไม่เรียกว่าให้ฟังเมื่อวันก่อนนะครับผมไปซื้อของอยู่เหมือนเซเว่นนะเจมส์ไปเจอเด็กน้อยนะเจมส์ที่พูดอะไรผมว่า Skibidi Toilet Skibidi Toilet แล้วน้องเขาพูดชื่อผมเลยไม่คนเลยไม่รู้จักไม่รู้จักเจมส์
แล้วน้องอีซี่ด้วยเหรอตอนนี้
ใคร
เนี่ย เพิ่มมา705โอ้
ใครแต่ดูกูก็ตกใจเลยกูก็กลัวเลยเรียกพี่เรียกกิน Skibidi Toilet โอเคจริงๆผมไม่ได้แต่งนะครับ
อันนี้มันเป็นแบบ skill effect อะ เอฟเฟกต์อะ
โอ้ได้อยู่ทุกคน500,000นะผมอะไรอ่ะเฮ้ย
แสน
เริ่มเกิน500,000แล้วเพราะว่าดวงเราเริ่มมาแล้วเจม
5 ล้านแล้วเนี่ยตอนนี้
ยังขาด95 ล้านกูก็ดีใจเจมส์
ตัวที่23
อ๋อ24นะครับ
คุณซีเขาไปเห็นคลิปที่ผมเปิดกล้ามได้ยังไง ผมขี้ก้างนะ ผมจ่อยปานหมูปานหมาปานควาย
179 บาทจากทางร้านมาเอ็กนะครับก็เป็นเรื่องของมานะทุกคนผมเนี่ยมีเงินอยู่ที่6 ล้านนะก็แฟกเงิน90,000นะครับ600กับแฟกเงิน300นะครับที่ของนะทุกคนเดี๋ยวเราผลในตัวดีกว่านะครับก็จะมี ผลช้างขาว
งั้นก็ขอจบกันแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย
ของผมเนี่ยมีเงิน113 ล้าน
เนี่ย ขอโชว์ skill เท่ๆ